เน สา สายัง โส นี่ลงน่าจะเสียหลักตั้งแต่ตรงนี้เลยลอยลง นะครับนี่ ลอยคู่ลงไปอะครับน่าจะเสียหลักตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับลงข้างทางลงมาน่าจะมุ่งหน้าไปทางโน้นแหละทางจังหวัดมุกดาหาร นะครับทะเบียนรถ แปดสอง สี่เก้าสองหนึ่งครับแปดสอง สี่เก้า สองหนึ่งครับ ไม่มีคนอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมนั่นเห็น รูปเหมือนหลวงปู่อยู่จุดที่เกิดอุบัติเหตุก็จะอยู่
ชม นะครับ
ตรงกับป้ายธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพอดีเลยนะเทศแล้วนะครับอยู่ด้านในได้ยินเสียงเทศแล้ว แต่คนก็รู้สึกว่า จะบางตานะครับด้านในก็ มองไปก็ไม่ค่อยเห็นมีคน หลวงปู่อยู่ป่ะครับมื้อนี้
หลวงปู่ไปชลบุรีครับ
ยังบ่ทันมาบ่ครับโอ้ครับ หลวงปู่ยังไม่มานะครับท่านผู้ชมคนก็น้อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เห็นไหมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมมาถึงที่นี่ก็เก้านาฬิกาตรงนะครับท่านผู้ชมนี่รถที่จอดอยู่ด้านหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาในวันนี้นะครับแต่ว่าผมขับรถมาท่านผู้ชมผมเห็น นะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับท่านผู้ชม รถลงข้างทางเดี๋ยวเราไปดูนะครับท่านผู้ชมเป็นรถอ้อย เดี๋ยวเราจะไปดู นะครับนู้นอยู่ตรงนั้นนะครับ ตกลง ล่อง เกาะกลางถนนเลยนะครับ ระหว่างถนนสี่เลนนะครับ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลขสิบสอง เส้นกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับไปข้างหน้าเราโน้นก็จะไปจังหวัดมุกดาหาร นะครับ นั่นครับ รถนะครับ ตกลง เกาะกลางนะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วจะพา ดูเลขทะเบียนด้วยนะท่านผู้ชม ว่าเลขทะเบียนอะไรนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน จะข้ามแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะข้ามไปดู นะครับอยู่ตรงเกาะกลางนะครับ นี่ โอ้เป็นรถรถอ้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ลงน่าจะเสียหลักตั้งแต่ตรงนี้เลยลอยลง นะครับนี่ ลอยคู่ลงไปอะครับน่าจะเสียหลักตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับลงข้างทางลงมา นี่ดู เป็นรถอ้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ รถใส่บรรทุกอ้อยมา น่าจะมุ่งหน้าไปทางโน้นแหละทางจังหวัดมุกดาหาร นะครับ ไม่รู้ว่าได้รับบาดเจ็บอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวดู นะครับ ทะเบียนรถ แปดสอง สี่เก้าสองหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่นะครับ นี่คือทะเบียนรถ แปดสอง สี่เก้า สองหนึ่งครับ ไม่มีคนอยู่ ห่างจาก รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมาก็ ประมาณกี่เมตรดี ร้อยเมตรหรือเปล่าครับประมาณนี้แหละ <laughs> ครับเพราะว่าผมเองก็กะระยะทางไม่ ค่อยเก่งเนาะแต่ว่าก็ไม่ ไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมนั่นเห็น รูปเหมือนหลวงปู่อยู่นะครับ หน้ารถก็จะมีรูปพ่อหลวงด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นรถอ้อยนะ ครับนี่ครับ อยู่ตรงป้ายพอดีเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นป้าย ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับส่วนรถก็ลงตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจุดที่เกิดอุบัติเหตุก็จะอยู่ ตรงกับป้ายธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพอดีเลยนะครับ มองไปด้านหน้าเราก็จะเห็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโท อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ฝั่งขวามือเรา นะครับ รถลง เกาะกลางถนนเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ได้เดินทางไปที่ วัดแหลมแคอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่าวันนี้หลวงปู่ได้กลับมาถึงที่ธรรมอุทยานหรือยัง แต่ว่าวันนี้รถที่จอดอยู่ด้านหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานี่ ก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมเองก็ได้จอดรถต่อจากรถบัสรถทัวร์ที่จอดอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลากันนะครับ ว่าวันนี้ หลวงปู่จะอยู่ไหมนะครับถ้าอยู่ก็น่าจะ ใกล้จะถึงเวลาลงรับลูกศิษย์แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารีบไปดู เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้ารูปเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับ เราไปดูด้านในนะครับผมได้ยินเสียง เทศแล้วนะครับอยู่ด้านในได้ยินเสียงเทศแล้ว แต่คนก็รู้สึกว่า จะบางตานะครับด้านในก็ มองไปก็ไม่ค่อยเห็นมีคน ด้านหน้านี่ก็จะ ไม่ค่อยมีคนมีแต่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน ได้ยินเสียงเทศแล้ว นะครับ ด้านในมีเสียงเทศแล้วนะครับ หลวงปู่อยู่ป่ะครับมื้อนี้
ไปชลบุรีครับ
ยังบ่ทันมาบ่ครับโอ้ครับ หลวงปู่ยังไม่มานะครับท่านผู้ชม หลวงปู่ยังไม่มา ครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ก่อสร้าง รูปเหมือนหลวงปู่องค์ยืนนะครับเป็นรูปเหมือนองค์ใหญ่ ครับกำลังก่อสร้างฐานอยู่ ครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชม เสียงเทศเงียบไปแล้ว หลวงปู่ยังไม่มาจากชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะ ว่าคนจะเยอะแค่ไหนวันนี้ ตอนนี้ผมก็มาถึงด้านในแล้วนะครับท่านผู้ชม พระคุณเจ้าก็ทำพิธี รับผ้าไตรให้พร ญาติธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คนก็น้อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เห็นไหมครับ
ครับสำหรับท่านญาติโยมท่านใดที่อยากจะรดน้ำมนต์ ก็มาใกล้ๆกับพระอาจารย์เด้อครับท่านอาจารย์
หลวงปู่ยังไม่กลับจากชลบุรีนะครับท่านผู้ชม
แจกข้าว เรื่อยๆ
วันนี้หลวงปู่ไม่อยู่นะครับ ก็ มากราบรูปหลวงปู่ ที่อยู่ในตู้นี้นะครับท่านผู้ชม
เตรียมตัวรับพรเด้อ
เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโต
มากราบหลวงปู่อยู่ในตู้นี้นะครับ
อินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม
เหมือนหลวงปู่มากนะครับท่านผู้ชม
วัสมิสตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนนาโสยถามณิโช ติระโสยถา
สปิติโย วิวัจจันตุสัพพะโลก วินาศตุ
มาเต
เตภวัตวันตรายโย สุขีติ กายุโกภวะอภิวัฒ
นา
สี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง สาธุ